ทันเหตุการณ์เห็นอนาคตข่าวจริง Spring News
สนับสนุนโดย RC Cola ความรู้สึกดีๆ ไม่เคยเปลี่ยน สนับสนุนโดย Oakley Thailand
ครับสวัสดีครับพบกับพี่หมอ Dr.Car ครับนะครับในเวลาดีๆที่ท่านตื่นนอนท่านจะได้ มี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับรถยนต์เป็นปัจจัยที่5นะครับกับยุคสมัยนี้ถ้าไม่มีรถก็ลำบากครับนะครับรายการนี้เป็นรายการสดๆนะครับพี่หมอคือช่างครับใน เรื่องของรถยนต์นะฮะต้อง มีการชัดเจนนะครับในเรื่องของการใช้รถเวลาท่านเอารถไปใช้แล้วมีอาการอะไรไม่เป็นไรครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวพี่หมอช่วยท่านได้ นะครับในเรื่องของการ ที่จะถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นนะครับช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณก็ต้องปิดอู่กันไป นะครับตรงนี้ก็ถ้าชมไม่ทันยังไงก็ฝากไว้ที่ Facebook นะครับ facebook.com/drcarch19 นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมนะฮะสกู๊ปดีๆของในเรื่องของการซ่อมรถหรือว่าในการป้องกันนะครับวันนี้เป็นระบบบังคับเลี้ยวไม่ว่าจะเป็น power เป็นแหลกพวงมาลัยหรือนะฮะเวลาขับแล้วมีอาการออดออดแอดแอดหักพวงมาลัยนะครับต้องไปดูสกู๊ปนี้ท่านเอาไปใช้ เป็นตัวอย่างได้นะครับเดี๋ยวไปดูสกู๊ปในการ ตรวจเช็ค ระบบบังคับเลี้ยวกับพี่หมอดีกว่าครับ ในสิ่งที่เป็นระบบบังคับเลี้ยวตรงนี้ต้องบอกว่าอันตรายมากๆท่านผู้ชมที่ พวงมาลัยหนักพวงมาลัยแล้วเลี้ยวแล้วฝืดนะครับมีโอกาสที่ หักเข้าโค้งแล้วไม่เข้าหลุดข้างทางอันตรายมากๆนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของปั๊ม power นะครับมีระบบบังคับเลี้ยวที่พวงมาลัยจะมีปั๊ม power นะครับมี rack พวงมาลัยหรือรุ่นเก่าๆจะเป็นกระปุกพวงมาลัย นะฮะตรงนี้แล้วก็จะมี ที่ทำงานร่วมกับตัวปั๊ม power หรือ rack หรือตัวกระปุกพวงมาลัยก็จะเป็นพวกสายแรงดันนะครับสายไหลกลับ นะฮะตรงนี้เอาเป็นภาษาชาวบ้านดีกว่านะครับไม่ต้องไป high pressure low pressure อะไรถ้าเกิดมีอาการของตัวน้ำมันนะ ที่ในกระปุกพวงมาลัย power แห้งนะครับหรือในน้ำมันในปั๊ม power แห้งก็จะมีอาการเวลาหักพวงมาลัยจะดังอืดอาดอืดอาดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ น้ำมันแห้งแล้วจะมีลมอยู่ในระบบของตัว ปั๊ม power นะครับก็จะทำให้เกิดการหนักของพวงมาลัย นะฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันรั่วหรือมีเสียงดังแล้วท่านต้องรีบจอดหรือรีบหยุด เพราะว่าจะทำให้ปั๊มพังได้วันนี้พี่หมอจะมาคุยถึงเรื่องปั๊มเนี่ยแหละครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะจะเป็นปั๊ม power นะฮะจะมีตัวบุเล่เป็นตัวปั่น นะครับ บุเล่จะเป็นตัวปั่น นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะหมุนปั่นจนเรียกว่าใช้แรงดันจากบุเล่นะครับแล้วก็จะมีกระป๋องนะครับที่เติมน้ำมัน นะอันนี้จะเป็นของ Mercedes-Benz นะครับเนี่ยจะมีตัวฝาปิดนะครับแล้วก็จะมี ตัวที่นะเติมน้ำมัน นะครับแล้วก็จะมีตัวเป็นแกนวัดขีดน้ำมัน เห็นไหมครับจะมี1โลสุดจนไฮสุดนะครับสูงสุด จะมีขีดขีดถ้าสูงสุดเนี่ยครับคือขีดบนอันนี้คือเต็ม ตัวล่างก็คือโลสุดก็คือน้ำมันขาดแล้ว นะครับตรงนี้ ข้อสังเกตคือท่านผู้ชมต้องดูครับ ถ้าเกิดเรามีการตรวจเช็คน้ำมันก็เปิดฝาขึ้นมาดูนะฮะถ้าน้ำมันในนี้ขาดหรือตัวเหล็กวัดนี่นะครับ น้ำมันไม่ติดเลยก็แสดงว่าขาด นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันขาดต้องรีบเติมไม่งั้นเดี๋ยวปั๊มพัง นะฮะคันนี้เกิดการ น้ำมันรั่วทำให้ปั๊มพังเลยต้องไปซื้อเชียงกง1ตัวนะครับอันนี้ก็ท่านผู้ชมต้องระวังให้ดีนะครับพังเสียตังค์เยอะครับอันตรายสำหรับระบบบังคับ ครับเนี่ยแหละครับอันตรายนะครับถึงกับการที่ว่าต้องเปลี่ยนปั๊มเลยนะครับเตรียมคำถามไว้เยอะๆครับเดี๋ยวเรามาตอบกันสดๆแบบช่างครับ